วันๆก็ไม่มีอะไรให้ทำเลย นั่งดูช่อง Longwin Crative ดีกว่า สนุกดี
เจ้าแมวเหมียวตัวนี้คืออะไร ทำไมถึงขึ้นเต็มฟีด
อะไรคือ Pop Cat What the fuck man อะไรคือ Pop Cat อ๋อ What man อะไรคือ Pop Cat อะไรคือ Pop Cat ไม่ใช่อันนี้ ประเทศไทยอยู่ top ของหนึ่งของโลกอะน้องๆ นี่อะเกม Pop Cat ไหนไปลองเล่นดิ ไอความว่างแล้วไม่มีคลิปจะทำแล้วนั่งเล่น Pop Cat แม่งเลย ว้าว It does magic นี้เอาสัก100,000แล้วกันมันไม่ได้น้อยเกินไปไม่ได้มากเกินไป ก็ถ้ามันน้อยเกินไปก็ขอโทษด้วยแต่ทำอีกเยอะจนกว่ามันจะตกเทรนเองกดต่อเลยแล้วกัน เหลืออีกแค่นิดเดียวเองกดต่อเลยแล้วกัน ภาพประวัติศาสตร์โลกย่า ตอนก่อนที่ผมจะกดได้ถึง100,000เนี่ย นิ้วผมก็จะเป็นสภาพเนี่ยแหละ นี่คือสภาพนิ้วผมหลังจากกด Pop Cat 100,000แต้ม ที่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เพราะเอาเวลาไปนั่งกด Pop Cat หมดเลย ก็นะครับผมนะคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เดี๋ยวเผื่อจะมาทำในภายหลังนะ บ๊ายบาย